ใน Mixer CQ Series ครับมีบลูทูธมาให้ในตัวครับ คุณสามารถส่งสัญญาณเสียงผ่านมือถือ หรือว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเข้าไปใน Mixer ได้ครับผม เริ่มต้นนะครับ คุณสามารถเข้าไปที่ Config นะครับผม ต่อจากนั้นเลือกเข้าไปที่ USB SD card แล้วก็ Bluetooth นะครับ กดเปิด Bluetooth นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดค่าการมองเห็นของ Bluetooth ด้วยนะครับผม ทีนี้มาที่โทรศัพท์ของคุณนะครับ เปิด Bluetooth แล้วก็กดค้นหา Bluetooth นะครับ จะเห็นชื่อ CQ18T อยู่นะครับ กดเลือกเชื่อมต่อครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีรหัสมาให้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รักษาความปลอดภัยมิกเซอร์กับโทรศัพท์ของคุณนะครับ ว่าเชื่อมต่อกันอย่างถูกต้องนะครับผมกดจับคู่เลยครับ สังเกตนะครับ ถ้าจับคู่กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะขึ้นชื่อโทรศัพท์ของคุณที่หน้า CQ Series ของเรานะครับผมพอคุณ play เพลงนะครับ ผ่านมือถือของคุณนะครับ เข้าไปที่ fader นะครับ และสังเกต Channel Bluetooth ก็จะมีสัญญาณขึ้นมาแล้วครับ เท่านี้นะครับคุณก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ของคุณกับ Mixer CQ ได้แล้วนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับร้านอาหารหรือคาเฟ่นะครับหรือว่าผับบาร์นะครับที่ต้องการมีเพลงบรรยากาศเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้สายในการเชื่อมต่อสัญญาณข้อมูลเลยนะครับผมเอาไว้ไปลองทำกันดูนะครับ